ออกกำลังกายยังมาแรก
ออกกำลังกาย
แม่นกว่าเลย
โอ้โอ้
มื้อนี้ได้จักคลิปแล้วหนู
ที่สามกำลังจะลง
โอ้ลงได้แล้วลูกเอ้ย เอฟ ซี ถาเบิ่งอยู่
ก็กำลังลง
บ่โอ้
ใจเย็นค่ะคุณแม่
จักแล้วเห็นคลิปปังอยู่เนาะ
ใจเย็นๆค่ะ กำลังลงค่ะ
แป๊บเดียว ถึงมือนั่งมื้อนั้นแป๊บเดียวนึงถึงมือแล้วบ่
ยังจ้ะ
ใกล้แล้วแม่นบ่
แปดพันเจ็ดแปดพันแปด
โอ้ เร็วคือกันเด้อเนี่ย ไม่กี่วันเอง
จวดอยู่
ไล่สดแบบคันอยากได้เร็วไล่สดแบบนี้เอา ได้เร็ว ไล่แนวตั้งอ่ะ เห็นบ่ยายเมื่อสามเดือนได้หมื่นสาม หมื่นสี่หรอตอนนี้ จ้ะไล่อะถ้าไล่เอาผู้ติดตาม ได้เร็ว
มันขึ้นฟีด
ไปซื้อแยกสมอนเด้อเดี๋ยวผู้ติดตามจะไม่ได้เงิน
บ่ได้เงินเด้อล่ะเอาก็ช่วงนี้เขายังอันนี้อยู่บ่แม่นบ่ช่วงนี้ลูกเขาก็ สี่พันชั่วโมงผ่านละบ่ เออ ก็ต้องให้มันสี่พันสิบโมงกันตอนนี้มันบ่ทันผ่านกับพาวเฮ็ดเอา พาวเฮ็ดเอาคนติดตาม
เจ้าสิสอนไอ้นู่นอะไร เจ้าสอนตัวเจ้ากวน
ข่อยข่อยบ่ได้เงินนั่นแหละข่อยต้องบอกอยู่นี่ ผู้ใดไล่
เทพได้ขนาด
ไม่ใช่หมายถึงว่า ถ้ามันได้เงินแล้วก็บ่ต้องมาไล่แบบแนวตั้ง ของยายมันสองปิดบัง อันนี้ยายขาดสี่พันเองจะแสนแล้ว
อะไร
ขาดสี่พันคนจะแสนแล้ว
ผู้ที่ตามบ่
จ้า
แสนแต่ไม่ได้ตังค์ไอ้หมอนบอก
แสนแต่ไม่ได้ตังค์นะ
ของเขาไม่ถึงแสนแต่เขาได้ตังค์
เอาคือสิ
ตรวจงานบอกคุณนาย
คือสิบ่ได้วะ
เล่งใส่เล่งขวา
เอาคนเบิ่งคลิปเนาะ
อ๋อมีแต่ผู้ติดตามบ่มีคนเบิ่งคลิป
เออมันมีคนเบิ่งคลิปให้มันเป็นมันเป็นรอบนอกเข้าใจบ่ คนคนที่เขามาดูเราคนใหม่เนี่ย มันเป็นคนรอบนอกแบบ ไปทั่วทีทั่วแดนนะค่ะเน่าไรแบบแนวตั้งอ่ะ
แม่นเพราะว่าบัตรช็อตมันก็ขึ้นเบิด
แมน มันก็แลนหุ่น
เขาเต้นอะไรพี่ก็ตาม
โอ้บ่าวนุขึ้นแถวที่สองแล้ว
ซ้อมก่อนเด้อ
แล้วกลัว
ซ้อมก่อน
คนหนุ่มคนหนุ่ม
ยังไม่ฝีมือเท่าไหร่
การอ่ะ คนที่สวยเหรอน่ะ แม่ถ้าจะเต้นไปก็เป็นอย่างเลย แต่สำคัญจะมองทางครับรถ เขาเขาจะมองเขานะคะข้างหน้า ไอ้น้ำมันต์เต้นน้ำมันต์มาไม่เอาละแม่ ลำได้อยู่ไม่เต้น โอ้ยเขางาม ขนาดหมอยังเต้นอยู่แล้ว เขายังสุดหมอเขาสุดทำงานอยู่แล้วเขาก็ได้ ล่ำไปซะเลย ต้องแล้วแล้วทั้งติดเต้นไป มันมันสำคัญท่าเดียวตอนขับรถซื้อแกง
ทุกคนแล้วนะคะ ก็ ตักไม่ถึงถังหรอก มีทีละครึ่งถัง
ไอ้ข้อมือเราก็ได้สะโพกเราไปไม่ได้
นั่งร่ำอยู่แล้วยากอย่าง แม่น่ะต้องฝึกหลาย
พยาบาลพยาบาลจะเก็บทานกันจะเก็บไป สำคัญตอนขับ
อ้าวเพลงเพลงเพลงอย่างนี้มันติดลิขสิทธิ์ป่ะนะ
นะ
ติด
ติ๊กตอกติ๊กตอก
ติ๊กตอกก็ติด
เฮ้ย
ลงยูทูบก็ติด
ได้
โอ้ยเพลง เขาคนดังกว่านี้เขาจุดอยู่แล้วล่ะ
ซื้อแกงติดเปล่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
แต่ในติ๊กตอกขนาดนี้แล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใส่เพลง
เดี๋ยวเราไปคุยใหม่
ลุงลุงยิ้มหน่อยนึงก็ได้นะลุงยิ้มยิ้มกันอย่างนี้นะ
อ่ะยิ้มไม่ให้ติดลิขสิทธิ์ที่ลงเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาก่อนยิ้มใหม่ดิ
ไอ้เจ๊เจ๊เป็นอะไรปวดท้องเหรอ
ทำงานทำงานหน้าแดงเนาะ
มีน้ำมาเต้นรถซื้อแกงเร็ว แม่เอาอยู่กับแม่หมดแม่ แม่วันนี้ เดี๋ยวต้องเอิญมากต้องเอิญมาก
ไอ้ใช่ตกลงได้ครบบอที่นี่ ลุงลุงกับบ่าวโนซอยเฮ็ดข้าวเดียวหนึ่งแล้วล่ะ
เอาใหม่ลุงยิ้มใหม่ดิลุงมากิน stop ไว้
ลุงช่วยกับบ่าวนุแป๊บเดียวเสร็จแล้ว
เดี๋ยวทายิ้มมันก็จะแบบ
มากิน stop ไว้
กัดใจยิ้มไปแล้ว
นี่นะคะ ก็หน้าแดงไอ้ชายก็หน้าดำไม่ใส่หมวก เอฟ ซี
เออ ให้มันออกไปแม่นุ
มันบ่ออกดอก
ลุงเต้นเต้นมึงให้รถซื้อแกงเฮ้ย
เออ คืออยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวแห้ง อันพวกอะไรข้างใต้อยู่แอวบุกขึ้นไปสูงแท้ เออ มันต้องเงยหน้าพร้อมเลย
รอยายสมอง
เดี๋ยวก็ได้
เนี่ยเนี่ย
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
ปูนได้ใช้หมดยัง ปูนลุงอะ
ใคร
กล้าเอาเบิดไปสิ เมื่อลงเฮือนไปแล้ว
เอาบ่มีเน็ตสิ
บ่มีเน็ต ของเฮามันจะนั่นมันจะเกิดแล้วเพราะว่าเฮาบ่ได้ ลง
ปูนนะ
ปูนะ
เท่นี่พอดีบอกกู
ใครไม่ไปทาคลินิก
นั่นทำแข่งกันนี่จะได้
ใช่ดอก
หมดเลี้ยวหมดไปก็หมดเลี้ยวหมดแห้งแล้ว ไปก็ย่อมไปละ
สองคนจะทำแข่งกันเหรอ
ไม่ไฟเสื้อสายตาเขาได้ตอนนี้ไม่ได้เสื้อสายเอ็นบาน
แรงจะออกด้วยลุงเด้อ
ไม่ได้เชื่อสายเอ็นแล้วนะ
มึงแกนมาแล้ว
สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ลุงก็เร่งเต็มที่แล้วนะคะนี่
คนละแผงนี่ก็เสร็จนะคะ
คนละแผงคนละล็อก
โอ้ของลุงมา
ลุงมาแป๊บเดียวเสร็จแผงกว่า
บานุก็เพิ่งแถวที่สอง
ลูกไปสามโล
ที่สองแถวนะ
ประสบการณ์มัน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ที่สุดกับเราด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ เอามือหาทั้งที่
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยเด้อจ้าสวัสดีค่ะ บ่าวนุสู้สู้